ภาพนี้พระเจ้าอยู่หัวทรงทำอะไรครับ ทรงสอนนะฮะคือพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่น้องๆต้องภูมิใจนะครับ ในประวัติศาสตร์โลกไม่มีใครนอกจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้รับการถวายพระเกียรติมากที่สุด ในองค์การสหประชาชาติทั้งหมด 13 รางวัล เฉพาะแค่จากยูเนสโกน้องไปค้นดู ไม่มีใคร แม้กระทั่งได้รางวัลเดียวนี้ก็ถือว่ายากแล้ว แต่พระเจ้าอยู่หัว 13 รางวัล และรางวัลที่สำคัญที่สุดเกี่ยวข้องกับน้องๆทุกคนในห้องนี้ เกี่ยวข้องกับครูทั้งหลาย นั่นคือรางวัลที่ไม่เคยมีบุคคลใดได้รับมาก่อนในโลกนี้ครับ รางวัลอะไร ที่เกี่ยวข้องกับน้องๆเนี่ย รางวัลด้านการพัฒนามนุษย์ ความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ครับ Human Development Lifetime Achievement Award การพัฒนามนุษย์ ท่านทรงเห็นความสำคัญของการพัฒนามนุษย์ สิ่งที่ทรงทำเนี่ยไม่ใช่ทรงทำแค่โครงการครับ ไม่ใช่ปลูกผักเลี้ยงปลาไถนาเศรษฐกิจพอเพียง ทุกอย่างเป็นแค่องค์ประกอบของสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน แต่สิ่งที่เป็นหัวใจ พระองค์ทรงเน้นการพัฒนามนุษย์ นี่คือหัวใจที่ทำให้เรามีชาติ มีประเทศ มีสังคมที่เข้มแข็งถูกไหมครับ มีสังคมที่สงบร่มเย็นไปต่อได้